ยัง
เตมาแล้ว
อ่าคุยเลยครับโอ้ยคนดูสี่พันสี่แล้วเนี่ย
เออ
ออนไลน์อ่ะ
เตทำอะไรอยู่เขาเมื่อกี้เขาถาม
นอนนอนเล่น
เตนอนเล่นอยู่คุณมาปลุกหนูทำไม อยู่กับเตนะครับก็เตเตยืนยันนะครับไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปไหม
ไปไป
ไปนะโอเคนะผมไม่อยากตอบคำถามแล้วว่าเตมาไหมเนี่ยฟังกันเองเลยนะ แล้วก็รอบนี้นะครับอย่าทำร้ายเตนะครับ
เตอยากเก่งนะลูกเขาอยากเก่งนะลูก
ก็ฝากนะครับก็เตเองก็เป็นอีกหนึ่งนะครับผลผลิตของทางหมอนทองนะครับก็ได้รับโอกาสจากอาจารย์สกลที่พวกเรารู้จักกัน ไปรอบนี้เราจะไปมอบความสุขให้กับพี่น้องชาวสามจังหวัดแล้วก็บรรดา พี่น้องที่อยู่ระหว่างทางนะครับอาจารย์สกลน่ารักมากนะครับไม่ทิ้งใครข้างหลังนะครับแต่บอสฟานบอกแล้วว่าอย่าไปโบกมั่วนะรถเนี่ย
แค่โบกมือพอแล้วอาจารย์อย่าจอดนะถ้าจอดนี่เดี๋ยวไม่
โอ้โหโอ้ อาจจะจอด
เอ่อ
ได้กลับไม่
ไปเป็นการ
ไม่ได้กลับแล้ว
ได้กลับ
ไปเป็นการรวมตัวดีกว่านะครับเดี๋ยวจะแจ้งเป็นโปรแกรมนะฮะเตมีอะไรจะทักทายไหมฮะ
สี่พันเจ็ดแล้วเนี่ยออนไลน์
โอ้คนดูเยอะจัด
เออดูเยอะจัดนะ
คุยจะคุยจะคุยอะไรไหมครับสี่พันแปดแล้ว ผมว่าเกินห้าพันแน่
อ้าว
เตเคยไปนราธิวาสไหมเคยไปยะลาไหมเคยไปปัตตานีไหม
ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยครับ
อ่าเนี่ยนะไม่เคยนะนี่เป็นครั้งแรกของเตนะครับ
อุ้ยห้าพันแล้ว
เออก็ระวังนะครับระวังเราเราระวังระวังด้วยนะครับเดี๋ยวไปไปมามานะครับจะหลงเสน่ห์เตนะครับ
โอ้เตมาแป๊บเดียว
<laughs> โอเค
ตอนนี้เตมีมีช่องไหนมานั่นยัง
ก็ถามดิว่าเตนี่ไม่กินผักบุ้งแล้วใช่ไหมอย่างเงี้ยถามลองตอบว่าสิ
ไอ้นี่ผมไม่
เออบางเตไม่อยากเป็นเต่าอย่างเงี้ยเขาชื่อเตก็พอแล้วไม่ชื่อเต่านะ
ไม่ได้กิน
อุ้ยห้าพันสอง มาไวมาก
แค่นี้ตามคำสัญญานะ
อืม
เออตรงเวลามาตามนัดก็โอเคนะตามนี้เลย อ่ะก็ก็ฝากนะฝากฝากแฟนๆคลับ เราชาวหมอนทองเออเรามีโอกาสดีที่ได้ร่วมกับเอ่อน้องๆเอ่อสามจังหวัดภาคใต้หรือแฟนคลับของเราเนี่ยเราจะไปตามที่นัดตรงเวลามาตามนัดไม่ผัดวัน
อืม
เมื่อใดก็เมื่อนั้นตามนี้เลยไม่มีคนหนึ่งคนใด เอ่อเบี้ยวหรือไม่ไป คือเราก็รับบอกกันแล้วว่าแม้กระทั่งทุกคนเนี่ยพร้อม เอ่อนักกีฬาหมอนทองไม่มีใครบอกว่าปฏิเสธเลยนะ
อืม
รถไฟบ๊อบคืออะไรรถไฟบ๊อบ
ฮะ
ผมพิมพ์ว่ารถไฟบ๊อบ
อ๋อเพลงเขาเพลงประจำตัว
อ๋อ ก็เลยงงว่าขอรถไฟบ๊อบหน่อยเต็มเลยนึกว่าอะไรรถไฟบ๊อบ
แล้วก็มีคนแต่งเพลงหมอนทองล่องชายแดนใต้ด้วยก็เขาจะไปเปิดที่ยะลาอ่าก็ให้เพลงเพราะอยู่ผมไปฟังอยู่
เหรอ
ครับ
ฟังไปก็เดี๋ยวจะไปเปิดทั้งยะลาปัตตานีนารานะครับก็ย้ำอีกครั้งว่านอกจากเรื่องของกีฬาแล้วก็จะเป็นเรื่องของอาหารพื้นที่เรื่องวัฒนธรรมนะครับเตก็จะได้กินอาหารพื้นที่พื้นถิ่นแล้วก็ไปสถานที่สำคัญสำหรับพี่น้องชาวพุทธนะครับเราก็ไปที่วัดช้างให้นะครับเป็นวัดวัดดังอ่าแล้วก็ไปมัสยิดอ่าคือเซมัสยิดกลางที่สวย
เมื่อวานไปท่าอิฐด้วยครับเห็นเขาบอก
ไป ศาลเจ้าแม่ลิมกอเหนียวนะครับ
เมื่อวานหมอนทองไปท่าอิฐอ่ะ
เมื่อวานไม่ได้ไปเมื่อวานแข่งแค่มาดามครับที่
อ๋อถ้าอีกนู่นเออ
ชุดชุด
ลองไป
มันมีชุดหนึ่งมีชุดสอง
อ๋อ ก็ผมก็ผมบ้านผมอยู่ท่าอิฐครับ
อ๋อ
ใช่ก็เลยว่าทำไมไม่มีข่าว
มีชุดสองไป
ชุดสองไปครับ
อ๋อแต่ว่าที่นารานี่คือชุดใหญ่แน่นอน
ใหญ่
อานาราจะแพ้กี่ศูนย์ครับนี่ เตอยากยิงทีมไหนที่สุดอ่ะผมถามเลยยะลาปัตตานีลาเดาเราตอนนี้เลย
หมอนหมอน หมอน
ถ้ายิงได้เนี่ย ยิงไกลด้วย
แต่ผมมั่นใจว่าคนนาราวันนั้นน่าจะเชียร์หมอนทองมากกว่า นาราจริงไม่มีใครเฮผมว่านะ
เออ ว่าใส่ใส่เสื้อหมอนทองมาดูแล้วก็ต้องเชียร์หมอนทองมานะ
เออ
โอ้หกหกพันกว่าแล้วอ่ะ
ใช่
ไม่น่าเชื่อนะ
ก็ดีไม่ได้เชื่อแป๊บเดียวเห็นไหม
อืม
เป็นประวัติเลยนะ
แป๊บเดียว ก็โอเคตามนี้นะครับพรุ่งนี้หมอนทองมีคิวเตะด้วยแล้วก็เราจะให้ทางทางพี่เตแล้วก็ให้ทางอาจารย์สกุลได้ไปพักผ่อน
อ่า ก่อนก่อนลงให้ให้เตพูดสักหน่อยกับกับแฟนแฟน
อ่ะ
เอฟ ซี น้องเตหกพันสองร้อยคนดูตอนเนี้ย
อ่ะ
อ่า
ก็รอเจอพวกผมได้นะครับ ก็ มาต้อนรับพวกผมด้วยนะมากันเยอะๆนะครับ
เขาบอกให้มาเยอะๆขอให้เป็นสุภาพสตรีนะ
เตทำท่าท่านี้เขาเห็นเนี่ยเยอะ
เออ
อ่าอ่า
มากเลยเนี่ย
อ่าให้คนแคปให้คนแคป
เออ
โอเค
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวเอาของนาราก่อนให้คนแคปเอาเนี่ยเนี่ยชูโปสเตอร์เขาหน่อย
อ่าดูวัตเตอร์อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถือให้แล้วก็เททำทำทำหัวใจ
ทำทำหัวใจตรงตรงนั้นอ่าโอเคลูก
อ่า อ่า
อ่ะ
เอาแคปนะใครอยากได้ อ่า
โอเคอ่ะอันนี้ยะลายะลา
อันนี้ อ่ายะลาต่อนะครับยะลา
เดี๋ยวก็หาว่าไอ้นี่
อ่ายะลา
อ่ะอ่านี่โกตาบาลู
อันนี้โกตาบาลู
<laughs> มันเยอะจัด
มีไหม
อันนี้นี่มีมี
มีเหรอ
แล้วยังไม่ทำอีก สามสี่ที่นะ
ครับ
อ่าโอเค
อ่าโอเคน้องเตได้พักผ่อนปกตินี่สี่ทุ่มต้องนอนแล้วใช่ไหมฮะ
โอเค โอเคขอบคุณมาก
จะได้เก็บโทรศัพท์
อ่า
เดี๋ยวเก็บโทรศัพท์ละ
อ๋อโอเคโทรศัพท์แล้วอ๋อโอเค
ครับ
คือที่นี่เขาเป็นวินัยแล้วก็นะครับเราก็
ครับ
สร้างเยาวชนยังไงให้มีวินัยซึ่งยากมากนะอาจารย์นะ
แต่ถ้าเกิดทำมันจะเป็นนิสัยแล้วมันก็ชินนะ
แล้วก็ชินนะ
อย่างพวกนี้ใหม่ๆก็อาจจะอึดอัดแต่พอนานๆเข้าก็รู้รู้เวลาว่าควรจะทำอะไร
อืม อ่านี่คือ
ก็
ติดเลยนะขอแคปหน่อย
การสร้าง นี่ครับอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาผมหายไปไหนแล้ว โอเค
โอเคครับ
ก็ตามนั้นนะครับ
นะโอเคไว้ขอบใจ
โอเค
แล้วเจอกัน
มากลูกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสังคมครับครับครับ
ครับ ครับเจอกันนะครับบาย